สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล 3 ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีค่ะ เริ่มต้นกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 25 คืนวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 เซลตาบีโกพบกับโอซาซูน่าในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 อาลาเบสพบกับเอสปันยอนในเวลา 20 นาฬิกา ราโยบาเยกาโนพบกับบียาเรอัลในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที บาเลนเซียพบแอตเลติโกมาดริดในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที ลาสพามาสพบกับบาร์เซโลนาในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 แอตเลติกบิลเบาพบกับเรอัลบายาโดลิดในเวลา 20 นาฬิกา เรอัลมาดริดพบกับจิโรนาในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที เคตาเฟ่พบกับเบติสในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที เรอัลโซเซดาดพบกับเลกาเนสในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เซบียาพบกับมายอร์กาในเวลา 3 นาฬิกา โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 23 คืนวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ไฟบวกพบกับเบรเมนในเวลา 2 นาฬิกา 30 นาที คืนวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที ไฟบวกพบกับโบคุม ไมล์05 พบซังเปาลี โฮสไตคิวพบเลเวอร์คูเซ่น หมื่นเช่นกลัดบักพบกับอัลส์บวก ส่วนดอร์ทมุนด์ลงสนามพบกับอูนิโอนเบอร์ลินในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ไลป์ซิกพบกับไฮเดนไฮม์ในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที บาเยิร์นมิวนิกพบแฟรงก์เฟิร์ตในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที และโฮเฟนไฮม์พบกับสตุตการ์ดในเวลา 1 นาฬิกา 30 นาที โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 26 คืนวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 เลเช่พบกับอูดิเนเซ่ในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ปาม่าพบโบโลญญาในเวลา 21 นาฬิกา เวเนเซียพบลาซิโอในเวลาเดียวกัน ส่วนโตริโนลงสนามพบเอซิมิลานในเวลา 24 นาฬิกา อินเตอร์มิลานพบกับเจนัวในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 โคโมพบนาโปลีในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที เวโรนาพบกับฟิออเรนติน่าในเวลา 21 นาฬิกา เอมโปลีพบอตาลันตาในเวลา 24 นาฬิกา จากนั้นกายารีลงสนามพบยูเวนตุสในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 โรม่าพบกับมอนซาในเวลา 2:45 นาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ